สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับปอยนะคะในช่วงของ podcast นั่นเองสำหรับ podcast วันนี้นะคะปอยก็มีบทความดีๆของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว ว่าแต่ว่าจะเป็นบทความเกี่ยวกับอะไรเรื่องอะไรนั้นนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป
สำหรับ podcast ในวันนี้นะคะ ปอยจะพาทุกคนมาพบกับบทความนี้ของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ บทความนี้นะคะจะพามารู้จักกับการ corner หุ้นค่ะ แล้วเราก็จะได้เช็คไปพร้อมๆกันนะคะว่าหุ้นที่ถูก corner หรือว่าหุ้นที่ถูกต้อนเข้ามุมตอนนี้เนี่ยมีอยู่ในพอร์ตของใครอยู่หรือเปล่านะคะ มาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยร้อนแรงสุดๆนะคะ วัดจากปริมาณการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียวต่อวัน เราก็ได้เห็นหุ้นขนาดกลางหลายๆตัวนะคะ ถูกนักลงทุนเข้ามาซื้อขายเก็งกำไร หรือถูกใครบางคนเข้ามากวาดซื้อหุ้นของบริษัทเหล่านั้น ในจำนวนที่มากซะจนหุ้นหมดเลยทีเดียวนะคะ ส่งผลให้ราคาหุ้นตัวนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วทะลุเพดาน ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นไปหลายเท่าตัวภายในเวลาไม่กี่เดือน ลักษณะอาการของหุ้นเหล่านี้นะคะ ดร.นิเวศน์เรียกว่าเป็นหุ้นที่ถูก corner หรือถูกต้อนเข้ามุมนั่นเองค่ะ ลักษณะหุ้นที่ถูกต้อนเข้ามุมเนี่ยราคาจะวิ่งขึ้นไปได้มากจนเป็นไปไม่ได้นะคะ และตราบใดที่คนที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยยังไม่ขายออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เนื่องจากเหตุผลบางอย่างรวมถึงการที่พวกเขาคิดว่าหุ้นก็จะยังคงวิ่งต่อไป ราคาหุ้นที่สูงเสียดฟ้าก็จะยังคงสูงอยู่อย่างนั้น บางทีก็นานเป็นปีๆเลยทีเดียวค่ะ ดร.นิเวศน์เล่าว่านะคะ หุ้นที่ถูก corner ในอดีตมักจะเป็นหุ้นขนาดเล็กที่มีหุ้นหมุนเวียนในตลาดน้อยนะคะ ดังนั้นจึงง่ายที่นักเล่นหุ้นรายใหญ่ บางทีก็แค่รายเดียวเนี่ยสามารถซื้อหุ้นจนเหลือน้อยและดันราคาขึ้นไปมหาศาลในเวลาสั้นๆนะคะ หลังจากนั้นสักระยะหนึ่งเขาก็จะออกของหรือว่าทยอยขายหุ้นทิ้ง โดยพยายามที่จะไม่ทำให้ราคาตกลงมาเร็วมาก จนทำให้ขาดทุนกำไรหรือว่าถึงกับขาดทุน และนั่นก็คือการจบเกมค่ะ ซึ่งโดยปกติคนที่เข้าไปเล่นหุ้นตัวนั้นเพราะเห็นราคาวิ่งขึ้นไปมาก ก็มักจะขาดทุนหนักเลยนะคะ ส่วนคนที่กำไรมหาศาลก็คือคนที่เข้าไป corner หุ้นนั่นแหละค่ะยังไงก็ตามนะคะอานิสงส์ของขนาดของเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นมากของนักเก็งกำไร และก็นักลงทุนรายใหญ่ในตลาดหุ้นในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมากนั่นก็คือ ขนาดของหุ้นที่ถูก corner ขยับขึ้นเป็นหุ้นขนาดกลางนะคะ ที่มี Market Cap เป็นหมื่นหรือหลายหมื่นล้านบาท ที่ถูกต้อนเข้ามุมแล้วก็ดันราคาจนมีมูลค่าหุ้นเป็นหลักแสนล้าน หรือว่าหลายแสนล้านบาทนะคะ ลองมาดูตัวอย่างกันว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะหุ้นชุดแรกนะคะที่มีความร้อนแรงมากๆนะคะ ก็เป็นหุ้นแนวสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ ตัวแรกเป็นสินค้าทางการเกษตรอุตสาหกรรม แล้วก็ตัวที่2เป็นสินค้าที่เป็นชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ทั้งคู่นะคะมีราคาวิ่งขึ้นไปเฉลี่ยน่าจะในระดับ 10 เท่าตัวในเวลาอันสั้นไม่กี่เดือน โดยมี story ว่าสินค้าขายดีและมีราคาเพิ่มขึ้นมาก ซึ่งเกิดจากโควิด -19 นะคะ มูลค่าของหุ้นหรือ Market Cap เฉลี่ย คิดจากราคาวันที่ 9 ธันวาคม 63 เนี่ย ประมาณกว่า 270,000 ล้านบาทค่ะ และกลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ติดอันดับต้นๆของตลาดหุ้นไทย แน่นอนว่าเป็นหุ้นที่มีราคาแพงมากนะคะ วัดจากค่า PE เฉลี่ยที่กว่า 44 เท่า ค่า PB ที่ 7.9 เท่า ปันผลตอบแทนต่ำกว่า 1% ต่อปี โดยรายได้ในช่วง 3 ไตรมาสของปี 63 เฉลี่ยที่ประมาณ 31,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งต้องถือว่าเป็นบริษัทระดับกลางเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ หุ้นน่าจะมี free float หรือว่าหุ้นหมุนเวียนในตลาดน้อยด้วย วัดจากปริมาณการถือหุ้นของรายใหญ่ 5 อันดับแรก ยกเว้นหุ้น NVDR ที่เฉลี่ยประมาณ 76% ของหุ้นทั้งหมดค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ อยู่ในกลุ่มพลังงานไฟฟ้าค่ะ มีจำนวนทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ซึ่งน่าจะถูก corner มาเป็นปีๆแล้ว โดยมี story ว่าเป็นหุ้นที่เติบโตเร็วหรือว่าหุ้น growth นั่นเองนะคะ แล้วก็มีกำไรดี อันนี้ส่งจากราคาขายไฟฟ้าที่ได้ราคาดีในอดีต แต่การเติบโตใหม่มักจะมาจากต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หุ้นตัวใหญ่ที่สุดนั้นนะคะ มีมูลค่าตลาดหลายแสนล้านบาทติดอันดับต้นๆของหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เฉลี่ยแล้วมูลค่าหุ้นเท่ากับประมาณ 250,000 ล้านบาทค่ะ ค่า PE อยู่ที่ประมาณ 76 เท่า PB ที่ 6.3 เท่า ปันผลต่ำกว่า 1% ต่อปี รายได้เฉลี่ยต่อบริษัทในช่วง 3 ไตรมาสที่ผ่านมาประมาณ 24,000 ล้านบาทค่ะ และ 5 อันดับผู้ถือหุ้นใหญ่ถือหุ้นรวมกันประมาณ 67% โดยเฉลี่ยค่ะ มาที่ชุดที่ 3 นะคะ ก็คล้ายชุดที่ 2 ในแง่ที่ว่าหุ้นน่าจะถูก corner มานานพอสมควร เป็นหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินนะคะ ซึ่งอาศัยเรื่องราวที่ว่าเป็นกลุ่มที่สามารถเติบโตได้เร็วมาก โดยเฉพาะจากสินเชื่อส่วนบุคคลรายย่อย ที่มีความต้องการสินเชื่อไม่จำกัดค่ะ เพราะตลาดเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก ที่สำคัญนะคะ แม้ว่าจะให้กู้ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อที่จะสามารถคิดอัตราดอกเบี้ยได้สูงๆ แต่ด้วยความสามารถในการจัดการนะคะ ก็ทำให้อัตราหนี้เสียต่ำกว่าสถาบันการเงินอื่นๆมาก ในกลุ่มนี้นะคะมี 2 ตัวที่มี Market Cap เกินแสนล้านบาทค่ะ และเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 130,000 ล้านบาท ค่า PE เฉลี่ยประมาณ 25 เท่า ค่า PB อยู่ที่ 6.3 เท่า อัตราปันผลต่อปีที่ประมาณ 1% ทั้งหมดนี้นะคะ อาจจะดูว่าราคาไม่แพงมากเมื่อเทียบกับอัตราเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์นะคะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับสถาบันการเงินหลักๆของประเทศ ที่ทำธุรกิจคล้ายกันเนี่ย ที่มักจะมีค่า PE ต่ำกว่า 10 เท่า และค่า PB ต่ำกว่า 1 เท่า อัตราปันผลปีละเกิน 3% ก็ต้องถือว่าแพงมากนะคะ นอกจากนี้รายได้ของบริษัทในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา มีเฉลี่ยเพียง 12,500 ล้านบาทเนี่ย ก็ถือว่าน้อยมากนะคะ 5 อันดับผู้ถือหุ้นใหญ่รวมกันเท่ากับประมาณ 75% เทียบกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่แทบไม่มีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ มาที่หุ้นชุดที่ 4 นะคะ ดร.นิเวศบอกว่า ชุดที่ 4 ที่ดร.จะพูดถึงเนี่ยถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆดร.คิดว่าน่าจะเป็นหุ้นที่เคยถูก corner เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนค่ะแต่ในปัจจุบันนะคะดร.เองก็ไม่ค่อยแน่ใจนักว่าใช่ไหมนะคะเป็นหุ้นกลุ่มที่ขายสินค้าผู้บริโภคโดยเฉพาะทางด้านเครื่องดื่มค่ะโดยมี story ที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดโดยการขยายตัวไปต่างประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะมีหุ้นอยู่2ตัวที่มี Market Cap เฉลี่ยประมาณ 120,000 ล้านบาทค่า PE โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 34.2 เท่า PB 9.7 เท่าและปันผลตอบแทนปีละ 2% ค่ะส่วนรายได้ในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่เฉลี่ย 16,500 ล้านบาทค่ะผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด 5 อันดับถือหุ้นรวมกันเฉลี่ยที่ประมาณ 51% ซึ่งตัวเลขทั้งหมดในปัจจุบันนั้นนะคะก็ดูเหมือนว่ามันไม่ถึงกับแพงจนเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะที่อัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดต่ำมากแล้วก็เงินล้นตลาดหุ้นซึ่งต่างจากอดีตในช่วงที่ดร.คิดว่าหุ้นอาจจะถูก corner เนื่องจากช่วงนั้นนะคะหุ้นมีราคาแพงมากและอาการของหุ้นที่วิ่งขึ้นไปแรงและเร็วเกินจากพื้นฐานไปมากในเวลาอันสั้นนั่นเองค่ะมาที่หุ้นตัวสุดท้ายนะคะที่ดร.นิเวศคิดว่ามีอาการของการถูกต้อนเข้ามุมมานานหลายปีมากนะคะเป็นหุ้นในกลุ่มของขนส่งและโลจิสติกค่ะเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับต้นๆของตลาดหลักทรัพย์มี Market Cap หลายๆแสนล้านบาทนะคะโดยที่หุ้นเคยวิ่งขึ้นมาเป็น10เท่าในเวลาแค่ 2-3 ปีอันนี้ส่งจากการเติบโตของการท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงเวลานั้นนะคะค่า PE ของหุ้นสูงเกิน100เท่าส่วนหนึ่งจากการที่กำไรของบริษัทตกลงไปมากจากเรื่องของโควิด -19 ยังไงก็ตามนะคะแม้ก่อนหน้านี้ค่า PE ก็ค่อนข้างสูงในระดับประมาณ 40 เท่าขึ้นไป ค่า PB เกือบ 10 เท่า แล้วก็ปันผลตอบแทนน้อยกว่า 1% ต่อปี รายได้ในปีก่อนหน้าอยู่ที่แค่ 30,000 กว่าล้านบาทนะคะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่ 5 อันดับแรกนะคะ ถือหุ้นรวมกันกว่า 75% ของหุ้นทั้งหมดค่ะกล่าวโดยสรุปก็คือนะคะหุ้นที่มีคุณสมบัติแล้วก็มีอาการของการเป็นหุ้นที่ถูกต้อนเข้ามุมก็คือเป็นหุ้นที่มีสตอรี่น่าตื่นเต้นค่ะโดยเฉพาะว่ามันจะโตเร็วมากในอนาคตด้วยเหตุผลที่น่าเชื่อถือและส่วนมากนะคะก็มีข้อมูลที่พิสูจน์ได้มาระยะหนึ่งเช่นอย่างน้อยใน 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาและเมื่อเกิดขึ้นราคาหุ้นก็จะวิ่งขึ้นไปแรงแล้วก็เร็วมากภายในระยะเวลาสั้นนะคะบางทีหุ้นเนี่ยขึ้นไปหลาย 10% หรือว่าหลายเท่าในเวลาไม่กี่เดือนซึ่งแทบทั้งหมดนะคะก็ทำให้ราคาหุ้นแพงมากเทียบกับหุ้นอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันหรือว่าเทียบกับตลาดหลักทรัพย์โดยรวมบ่อยครั้งนะคะราคาขึ้นไปสูงจนเป็นไปไม่ได้ในระยะยาวนะคะหลังจากที่ขึ้นไปแล้วราคาหุ้นต่อจากนั้นก็มักจะผันผวนแบบรุนแรงซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นจากมีคนขายทำกำไรเป็นระยะอย่างไรก็ตามนะคะอันนี้ส่งจากคนถือหุ้นหรือว่านักลงทุนรายใหม่ที่อาจจะ เปลี่ยนมุมมองของหุ้น และก็คิดว่าราคาหุ้นที่สูงเร็วนั้นสมเหตุผล เนื่องจากราคาที่ยืนอยู่ได้พร้อมกับปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวันที่สูง ก็มักจะเข้ามาซื้อขายหรือว่าลงทุน หรือว่าเก็งกำไรในหุ้นเหล่านั้นทำให้หุ้นก็ยังคงแพงสุดกูดต่อไปเรื่อยๆค่ะและหลังจากนั้นนะคะ หุ้นส่วนใหญ่ที่ถูก corner ในที่สุดก็มักจะแตกค่ะ โดยเฉพาะเมื่อคนเริ่มเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อหุ้น อาจจะเนื่องจาก story เช่นการเติบโตนั้นไม่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่มีการคาดไว้ แล้วคนเริ่มตระหนักว่ามันไม่ได้เป็นหรือดีอย่างที่คิด จึงเริ่มขายหุ้น และในที่สุดนะคะ ก็มีแต่คนที่คิดจะขาย โดยคนที่ซื้อนั้นมีน้อยมาก เนื่องจากราคาหุ้นที่อาจจะแพงเกินไปนะคะ ผลก็คือราคาหุ้นเนี่ยดิ่งลงแบบถล่มทลายนะคะ และนั่นก็คือเกมการเงิน หรือว่าการลงทุนที่จบลงค่ะ และคนที่เจ็บตัวที่สุดก็จะโทษความผิดพลาดของตัวเองนะคะ ที่เข้ามาผิดจังหวะ ขายไม่ทันในช่วงเวลาที่หุ้นขึ้น ก่อนที่เขาจะตัดใจขายไปแล้วก็หันไปหาหุ้นที่อาจจะถูก corner ตัวใหม่นั่นเองค่ะ ในตอนท้ายนะคะ ดร.นิเวศก็ยังเสริมอีกว่า พูดถึงหุ้นไทยขนาดแสนล้านบาทที่อาจจะถูกต้อนเข้ามุมแล้ว ดร.ก็นึกไปถึงหุ้นดิจิทัลและก็ไฮเทคระดับโลกอย่าง Amazon หรือว่า Tesla ที่หุ้นขึ้นไปหลายๆเท่าในเวลาอันรวดเร็ว บางทีนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นการ corner ระดับโลกที่มีเม็ดเงินมหาศาลจากนักลงทุนทั้งโลกเข้าไปรุมซื้อ จนราคาวิ่งขึ้นไปอย่างที่เห็นก็เป็นได้ ดังนั้นนะคะ คนที่จะเข้าไปเล่นหุ้นแบบนั้น ในเวลาแบบนี้ก็ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะทุกคน ดร.เป็นห่วงค่ะ <laughs> สำหรับทุกคนนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้ปอยว่าก็น่าจะพอได้ไอเดียหรือว่าพอจะนึกภาพออกนะคะว่าหุ้นแต่ละกลุ่มที่ดร.นิเวศท่านพูดถึงเนี่ยมันมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ดร.ก็ใบ้สุดๆแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าไปตีความไปค้นหาไปดูกันอีกทีนะคะว่าเอ๊ะมันมีหุ้นพวกนั้นในพอร์ตเราหรือเปล่านะคะ <laughs> ก็ดูกันดีๆนะคะทุกคน
และทั้งหมดนี้ก็คือ podcast ของวันนี้นะคะ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็คงได้ประโยชน์จาก podcast นี้ไม่มากก็น้อยนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะปอยมีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้ช่องของเรานะคะ มีช่องทางให้พี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยช่วยสนับสนุนช่องของเราเพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางนึงนั่นก็คือทางเรามีการเปิดบัญชีเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยช่วยสนับสนุนช่องเข้ามาได้ โดยเงินส่วนนี้นะคะที่พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสนับสนุนเข้ามา ก็จะใช้ไปในการพัฒนาคอนเทนต์พัฒนาช่องของเราที่สำคัญนะคะคือมันจะเป็นรายได้ช่องทางรายได้ส่วนหนึ่งนะคะของเด็กฝึกงาน เด็กฝึกงานของช่องเราตอนนี้ก็มีทั้งหมด3คนนะคะ ก็คือพี่นัทนะคะ มีน้องชูก้านะคะ แล้วก็มีปอยเป็นอีกคนหนึ่งรวมทั้งหมดเป็น3คนนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใด อยากจะช่วยสนับสนุนเด็กฝึกงานตาดำๆนะคะ ให้อยู่ในช่องนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อช่วย CEO ของเราช่วยอาจารย์พืชเนี่ยทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ก็สามารถช่วยสนับสนุนเข้ามาได้รายละเอียดต่างๆ อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากจะพูดคุยกัน อยากจะแนะนำติชมรายการของเรานะคะ หรือว่าอยากจะเสนอคอนเทนต์ให้ช่องของเราทำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน
ก่อนจากกันจริงๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Money Hero Team ด้วยนะคะ ทุกๆแชร์ทุกๆการไลค์ทุกๆยอด Subscribe นะคะ มันคือกำลังใจของพวกเราที่ทำคลิปมากๆนะคะ จากกันจริงๆแล้วนะ ไปแล้วจริงๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ